เรื่องที่3นะที่วันนี้นำมาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องของวิธีการลด ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายผ่านงานศิลปะ ไอ้คอร์ติซอลมันก็คือความเครียดนะฮอร์โมนความเครียดนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็มีความเครียดกันครับแล้วก็มันมีงานวิจัยอันนึงที่น่าสนใจครับจากมหาวิทยาลัย King's College London ที่แนะนำมาว่าเพียงแค่เสพงานศิลปะในเวลาที่ไม่นานก็ช่วยลดความเครียดได้แต่ว่าไม่ใช่งานศิลปะทุกอัน
คุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ 100%
จะช่วยได้แบบเยอะนะมันมีการทำการวิจัยออกมาครับนักวิจัยเขาเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ดูภาพต้นฉบับคือ original นะต้นฉบับเลยในแกลเลอรี่กับกลุ่มที่ดูภาพจำลองภาพจำลองก็จะเป็นภาพที่ก๊อปปี้มาแล้วก็ปริ้นมาเป็น เหมือนโปสเตอร์อย่างนั้นนะแล้วก็เอามาแปะทีนี้เขาก็ทำการให้2กลุ่มทดลองครับไปทดลองโดยใช้เวลาประมาณสัก20นาทีครับพบว่ามันมีความแตกต่างทางด้านสรีรวิทยาที่ค่อนข้างชัดเจนของทั้ง2กลุ่มนี้ครับกลุ่มที่ดู งานศิลปะจริงระดับของคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะลดลงถึง 22% ครับในขณะที่กลุ่มดูภาพจำลองลดลง 8% แหมขนาดของปลอมยังลดได้ต้อง 8% นะของจำลองแต่ถ้าเป็น ตัว original เลยเนี่ยช่วยลดได้สูง 22% ครับสารที่บ่งชี้การอักเสบในร่างกายในกลุ่มที่ดูของจริงนี่ลดลงถึง 30% เลยนะไม่ใช่แค่คอร์ติซอลนะสารอักเสบก็ลดลงครับส่วนกลุ่มที่ดูภาพจำลองเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของค่าความอักเสบนะก็มันก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมพอไปเสพงานศิลปะแบบ original เนี่ยที่เห็น ฝีแปรงจริงๆเห็นการวาดจริงๆเนี่ยทำไมถึงทำให้หายเครียดได้เขาบอกว่าการชม ภาพศิลปะจริงๆหรือเป็นตัวต้นฉบับเนี่ยมันเกิดสภาวะพิเศษทางด้านจิตใจครับเรียกว่าการจดจ่ออย่างผ่อนคลายครับสังเกตง่ายๆก็คือจะรู้สึกตื่นตัวทางจิตครับก็คือหัวใจเต้นเร็วขึ้น สั้นๆสื่อถึงการตื่นเต้นแล้วก็มีส่วนร่วมกับงานศิลปะครับสองก็คือความผ่อนคลายทางด้าน ร่างกายครับอุณหภูมิผิวหนังจะลดลงสื่อถึงความสงบแล้วก็การมีสมาธิที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นสภาวะนี้เองครับช่วยให้ร่างกายรีเซ็ตระบบภายในแล้วก็กลับมาเกิดความสมดุลลดการอักเสบได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนั่นเอง ก็มีข้อสังเกตนิดหน่อยสำหรับการทำการทดลอง ครั้งนี้นะว่าเขาเลือกใช้ผลงานของแวนโก๊กกับ โกแกงเท่านั้นนะอาจเป็นเพราะว่ามันมีฝีแปรงที่ค่อนข้างชัดเจนครับสีสันที่ค่อนข้างชัดเจน งานต้นฉบับมันเลยดูมีมิติส่วนงานที่เป็นงานภาพถ่ายหรือว่างานพิมพ์เลียนแบบมันไม่มีมิติเนี่ยมันก็เลยลดการกระตุ้นของประสาทสัมผัส ที่อาจจะทำให้มันไม่เท่ากันนั่นเองครับยังไงก็ดีครับงานวิจัยนี้ก็ทำทดสอบกับกลุ่มคนเพียงแค่50คนในสถานที่เดียวก็จำเป็นที่จะต้องทำซ้ำเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามันก็มีผลออกมาว่าการเสพงานศิลปะช่วยลดคอร์ติซอลแล้วก็การอักเสบในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการชื่นชมเนาะแล้วก็ได้เห็นอะไรที่มันผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติงานศิลปะผมเชื่อว่ามันน่าจะช่วยได้เพราะว่าอย่างเวลาเราเครียดเนี่ยเขาก็บอกว่าให้มองไปยังต้นไม้นะอะไรที่มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้แล้วปลิวไปปลิวมาไหวไปไหวมาก็ช่วยลดความเครียดได้ผมว่าก็น่าจะอยู่ในลักษณะเดียวกันครับใครที่ชอบงานศิลปะลองมาคอนเฟิร์มกันหน่อยครับว่ามันช่วยได้จริงไหมหรือว่าเวลาเครียดแล้วเนี่ย ดูงานศิลปะมันช่วยให้ผ่อนคลายจริงไหมส่วนตัวผมอ่ะผมชอบไปเดิน museum ครับเวลาที่มีโอกาสนะเรารู้สึกว่าการไปดูงานใน museum เนี่ยมันค่อนข้างช่วยให้จิตใจสงบมากยิ่งขึ้นจริงๆนะอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นแบบนั้นหรือเปล่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันครับ โอเค
คุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ 100% หอมเหนือระดับด้วยเทคโนโลยีหัวสเปรย์จากญี่ปุ่น ที่สร้างละอองสเปรย์ละเอียดบางเบา กระจายตัวได้ดี ไม่ทิ้งคราบเปียกชื้นกวนใจ ลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราในอากาศได้สูงถึง 99.99% ใช้ได้ทุกที่ อ่อนโยนต่อทุกคน บรรเทาอาการคัดจมูกและภูมิแพ้ ไล่ยุงและแมลงรบกวน คืนลมหายใจที่สะอาดสดชื่น ให้ทุกคนในครอบครัว ด้วยคุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศออร์แกนิกแท้ 100%